ใช่
ทราบข่าวว่าคุณแม่เป็นโรคอะไรนะครับ
เป็นโรคหัวใจรั่วนะคะ แล้วก็จะไตโตด้วยค่ะ ไตนี่จะหยุดทำงานไปข้างหนึ่งตอนตรวจปีที่แล้ว
โรค หัวใจรั่ว ไตโต
ใช่ พอดีก็มี น้องเขาแนะนำว่าเออเนี่ย ถ้าเกิดเป็นโรคอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วลองกินเห็ดดูอะไรเงี้ย
อืม
ทีแรกเราก็ไม่ค่อยกล้ากินเนาะเพราะว่าหมอเขาก็จะห้ามหน่อยอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วพอมา เราก็ลองดูก็ได้ ก็เลยลองกินดูสักประมาณที่แรกสั่งชุดเล็กไปกินนะคะ
สั่งชุดเล็ก90หรือ 30ครับ
ใช่ 30ค่ะ
อ๋อสั่งแค่ชุดเล็กเท่านั้นนะครับ
แค่ชุดเล็กไปก่อน
อืม
แล้วพอมานั่นก็เออรู้สึกว่า มันทำงานดีขึ้นเนาะเรื่องหัวใจเรื่องอะไรเงี้ยเราก็เลยกิน ชุดกลางอีกชุดหนึ่ง
อ๋อแล้วก็สั่งชุด90มาเพิ่มมาชุดหนึ่ง
ใช่ ค่ะใช่ใช่
พอกินแล้วก็ดีขึ้น
ใช่แล้วทีนี้ก็เลย พอมันดีขึ้นก็เราเห็นว่าเออมันนั่นก็เราต้องกินตลอดอยู่แล้วเนาะเราก็สั่งชุดใหญ่มากิน
สั่งชุดใหญ่มากินคือชุดนี้เลยไหมครับทั้งสองขวดนี้ใช่ไหมครับอืมทั้งตัว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กิน ทีแรกเลยจะกิน คู่ ห้าคู่
อืม
เช้าห้าคู่เย็นห้าคู่ค่ะ
เช้าห้าคู่เย็นห้าคู่นะครับทานติดต่อ
ใช่ที่เป็นช่วงแรกเนาะเพราะว่าร่างกายเราแบบไม่ดีเลยข้างในอ่ะเป็นเยอะมากอ่อนเพลีย
เป็นช่วงแรกๆอืมอ่อนเพลียเลยอาการตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับที่ชัดๆเลย
คือมันจะปวดหลังเนี่ยปวด
ปวดหลัง
ไปหมดเลยเนาะแล้วก็ใจก็เต้นไม่ปกติเต้นผิดจังหวะแล้วก็ไตนี่ก็จะปัสสาวะบ่อยมากแล้วก็ปัสสาวะไม่ค่อยออกจะปวดท้องปวดแบบ
อืม อืม
ปวดแถวแถวเขาเรียกอะไรนะข้างปวด
ข้างๆนะครับข้างๆ
ข้างเออข้างๆใช่
ไปหลังใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะนั่นแหละ แล้วก็มันจะถ้าเวลากลางคืนนี่มันจะหนาวสั่นเลยนะมันเป็นโรคนี้โอ้โห ทรมานมากเลยค่ะ ทีนี้พอไปตรวจหมอบอกว่าเป็นไตโต
เป็นโรคไตโต
เป็นโรคไตโตใช่แล้วก็ทำงานไม่ได้ข้างหนึ่ง
ไตโต แล้วก็หยุดทำงานไปข้างหนึ่ง
อยู่ทำงานใช่ใช่
นะครับ
นั่นแหละ
โอ้โหตอนนั้นคุณหมอวินิจฉัยว่ายังไงครับวินิจฉัยว่ารักษายังไง
อันนั้นตอนนั้น รักษาไม่ได้ค่ะต้องผ่าตัดอย่างเดียว
รักษาไม่ได้นะครับต้องผ่าตัดอย่างเดียว
เราต้องผ่าตัด ก็เลยบอกคุณหมอบอกว่าเออตอนนี้เรายังไม่พร้อมเนาะยังไม่พร้อมผ่า คุณหมอก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเรานั่นเราค่อยมาผ่าก็ได้อะไรเงี้ยเนาะสักประมาณ1 ปีได้
หนึ่งปี
หนึ่งปีได้ก็ไปตรวจอีกทีคุณหมอเขาบอกว่าเออสงสัยจะต้องผ่าแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้เขาก็อัลตราซาวด์อีกครั้งหนึ่งค่ะอัลตราซาวด์ให้อีกครั้งหนึ่งหมอก็เลยบอกว่าอ๋อไม่ต้องผ่าตัดแล้วมั้งมันปกติแล้วมันไม่ใช่
โอ้โห สุดยอด
มันไม่ได้โตเหมือนเดิมแล้วมันสองข้างมันเท่ากันแล้วเนาะ
คือเขาไปอุลตราซาวด์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็พบว่าไตมันเหมือนเดิมปกติโอ้หลังจากทานหลินจือทานกาแฟด้วยครับ
ใช่ ปกติแล้วค่ะ ทานด้วยค่ะแล้วก็ชาด้วย
ทาน